สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เอ่อ เดี๋ยวคลิปนี้อันจะมาเฮ็ด เอ่อ หน่อไม้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ ว่าวิธีเก็บหน่อไม้เก็บไว้โดนๆทำแบบใดเนาะจ้ะ ก็จะมีวิธีบ่บ่ยุ่งยากเนาะค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆ แล้วก็เอ่อกินได้โดนหลายเดือนเนาะค่ะ ซึ่งอันก็เฮ็ดมาแล้วเนาะค่ะ ก็เลยมาแชร์วิธีให้เพื่อนๆได้เฮ็ดนำกันเนาะค่ะ ก่อนจะไปเฮ็ดอันก็จะสับหน่อไม้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ไป นี่หน่อไม้มันยาวแล้วเนาะค่ะ นี่หน่อไม้ที่อันจะตัด ก็มีหลายหน่ออยู่จ้า
เดี๋ยวเอาเปลือกออกแล้วก็ไปหั่นกันเลยจ้า อันจะเฮ็ดแบบไว้ผัด หรือว่าใส่ส้มตำก็ได้
นี่ก็จะเอาเปลือกออกก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะ
เอาเปลือกหน่อไม้ออก แล้วก็เอามีดกรีดประมาณนี้จ้ะ อันก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะจ๊ะ ประมาณจักสิบเซนนะจ๊ะ เราจะเอาหนาเอาบางก็จะกะเอานะจ๊ะ ก็ชิ้นจะประมาณบ่ใหญ่ นี่หั่นลายนี้กันเลยจ้ะ เราจะเอาน้อยหรือเล็กหรือใหญ่ก็กะเอา เอาไว้ผัดเด้อค่ะ ผัด อันจะทำแบบคล้ายๆผัดกะเพราหน่อไม้ใส่เห็ดฟางเนาะจ้ะ มันก็จะเป็น เอ่อ ชิ้นเล็กๆพอดีนะจ๊ะ ชิ้นเขาก็จะประมาณนี้ มีชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กประมาณนี้ ก็เอา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเนาะค่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันก็จะเอาไปล้างนึ่งน้ำ ล้างเสร็จแล้วก็เอาเกลือโรยใส่ ประมาณสักสองช้อนเนาะค่ะ แล้วก็ขยำขยำ แช่ไว้สัก หมักไว้จักสิบนาที อันนี้ก็ล้าง สะอาดแล้ว มาใส่เกลือนะจ๊ะ เกลือประมาณ สองช้อน ขยำ ขยำให้มัน เข้ากับเกลือหน่อไม้ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ให้มันอ่อนมันจะนิ่มนะจ๊ะ ประมาณสิบห้าสิบนาทีก็ได้ ประมาณ สิบนาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะอ่อนหน่อยนึงนะคะ หมักแช่ไว้สิบนาทีแล้วก็เอามาต้มเนาะค่ะ ข้างน้ำ ใส่หม้อ เดือดประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีเนาะค่ะ ถ้าเกิดโดนไปจะเหลือง สีบ่งาม เดี๋ยวรอ มันเดือดสามสิบนาทีแล้วอันจะแพ็คใส่ถุงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็ โอ้ย เพื่อนๆนี่ก็ อันยกลงแล้ว ใส่ถุงแบบร้อนๆเลย อย่าให้เย็น ไปใส่กันเลยจ้า อันนี้คือน้ำเย็นเนาะค่ะ เอาไว้ใส่ ถุง ใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะ จะใช้ไม้คีบ ไม้คีบนี่ลวกน้ำร้อนแล้วเด้อจ้า เฮาอย่าพยายามอย่าเอามือให้โดน หน่อไม้ เอาแบบร้อนๆเลย นี่ค่ะ อันหนึ่งบ่เห็นถุง นี่ประมาณนี้ ให้ก็ใส่หลายปานใดก็ได้เนาะค่ะ ถุงหนึ่ง เฮ็ดไปกินเอง หรือขายก็ได้ หน่อไม้นี่ ก็จะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ จะเอามาใส่น้ำอุ่น เอ้ย น้ำเปล่า จะเอามา เอ่อ ไล่อากาศเขาออกเนาะค่ะ ใส่น้ำเปล่า ไล่อากาศออกเนาะค่ะ แล้วก็จะมัด ด้วยหนังยาง โดยที่มันจะโดนหน่อไม้นะคะ ให้แน่นๆเลยจ้ะ ก็จะเป็นอันเสร็จ ได้หนึ่งถุงแล้ว ก็จะประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดเรื่อยๆจนรีบเฮ็ดเด้อค่ะ เฮ็ดตอนมันร้อนๆนี่ล่ะ
ถุงแบบใหญ่เลยจ้า อันก็จะใส่น้ำ รีดอากาศ ใส่น้ำเย็นนะคะ มันก็จะอากาศก็จะออก แล้วก็รัดเลยจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ร้อนๆจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ อันเฮ็ดแบบไว้ผัด กะเพราหรือว่า แกงก็ได้เนาะจ้ะ ซึ่งเฮ็ดชิ้นแบบนี้มันก็จะ เฮ็ดให้เรา ได้หลายอย่างส้มตำก็ได้เนาะจ้ะ อันก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ วิธีมาเบิ่งวิธี